บนะวดอสบายดีพี่น้องบัดซื้อขู่สูค้คนวันนี้มาดำหน้านูา่นเข่าเนาะกับซิวหลักที่โซงนน่นวันนี้มีสเสาแพงมาซอยแพงแพงแพงเลย แพงกาาาาินน้ำมาด้วเออสาวแพงมาตำหน้าซอยโอ้มันแน่นะหูนะเอาออกให้มันแน่แล้วเอา่แงแดงจริงดูบอ,อกให้มันนะตำหน้าแบบใส่พ้นเทียมนะทุกคนตำหน้าแบบใส่พ้นเทียมนี่พ้นเทียมก็เอาให้มันเป็นทรายออกมามมเที่ยมนะฝนตกทุกคน เพิ่งบรรยากาศคืมฝาคืมฝนเนาะแต่ว่ามันบ่มันบ่ตกนะทุกคนมันแบบว่ามันบ่ตกนะก็เลยได้โจูบดำทุกคนเลยใส่ผลเทีข้าปเนีะไปไปลงดำลงดำมันสิบายแม่ตอเสื้อโมงแล้อตอนนี้ไม่ใช่น้หน้าเยจุ๊งมันตรหน่ย แปลกล้าจยืนก,กับบอลไ่กินนะไม่กินกูบนเยแขงกินไอ,าาอ้ีแล้วแหละยินกูขนลงมาไม่ได้กินตายเลยเอ,อ๋อแม่เราเาของไฟอ่ะลงมาจากแล้วอะตาไมได้นนาดินลังเปย์เย์ โซย,ยิมนะคนข้างกันนะเอาดำแล้วให้เนี่ยก็ขึ้นพักเพียงโบเบิดโดดแล้วจะไปเครื่องเครื่องกันบ่แล้วได้บีบีเทนช่วงนั้นสุรักให้ประโคนกับโบแมน บินไหมลูกยกขึน้นกาน่ะยงาขึ้นเออหายพายจะพายย่าพายได้เออหนึ่งชั้นชั่นโอเคไปไปไปดำดำดำเร็วแล้วให้นี่ขึ้นนะทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขค,คนเนาะ ดำหน้าทุกคนโซนแรกๆนะตอนนี้นี่เขาเทียนนุ่มดำหน้าตอนน่าเล่งงานให้มันเลว็วน,นู้นนี่แลกันเลยวันแล้วกันนะพยายามให้มันเร็ววันนี้แล้วทุกคนเล่งงานขายังประมาณสี่ให้นะ high, high. สามให้สี่ให้ดัชซาสี่ให้นะทุกคนคนเทียมเนาะนี่คนเทียมครับทุกคน ่ามือคือหมูงสานี่ก็้วกตกสำั้ลายกายเบิ้ลใส่คนเทียมหฮาหนลารนี่ดูเคลนไปนะใส่กระดูดทั้งเบิดก็แต่มีน้ำให้ด,ดูอ่ะเดยก่น ีจะไปยืนตั้งตั้งที่ไหนเพลงจะเป็นแบบเป็นเพลงได้กับพี่หัวจะบายพี่ นตัอเดียวกันยำออกที่จอนอแล้วนะจอโนเช่กับน้นองๆเธอได้เนี่ยฟังด้วยจอนเป็นไงมายืดดึงได้มึงเนี่ยจอนอ่ากินข้าวหอยลายกับมูอ๋อิวรักเตอรซูนึ่งหาโมงแล้วเช้าแพงแล้วยักเมื่อได้ได้ผู่ดำหนาละนา,นาละลงังโมอยู่แล้ว ดับหน้าโดยนำนำพ่นเทียมเนาะแม่นบอลักพ่นเทียมได้นี่ได้พ่นเทียมสลยอิมนะทุกคนโซอิมพยายามด้วยเป็ดมวยปั๊ม,มนะ่าจะโอเคอยู่นะทุกคนกับ <G l ug> น้องเพื่อนนั่นสอดแล้เสื้อแดง อ้าแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วเลียวขึ้นรถให้นี่ฮะอยากขึ้นเด้ออยากขึ้นเด้อมือนเสาวจังว่าเอาสองให้ด้วยยังให้ทั้งรูมเลยทุกคนเหงาไปพ่อเอาสองให้แต่กระดำบใหใหญ่แล้วกระดำบใหใหญ่พอนี่ยแล้วออลทุกคน,กคน,กคนให็นบ่ให้เลย ลงไ้หน้าท่ามนะครับยังอยู่สีให้ยังจะสีให้นะครับจอนจอนโอเซเขา้าพอมีกาได้จะฟังคุยมีกาเด้อจอนเลย จออนซี่แทกมันแนบเบอรยังเนะมันแนมเบิง,งมัน,นมว่าไกลอยู่ สวัีครับพี่ครับซีมฮะทุกคนนี่มินิกับมี่เราแพ่งมาดับหน้าซอยเขาเนาะดำดำบเบื้งด้วยดำบเบื้งดำบเบื้งเออโอ้โหบอลกลางจะมอนดีเนาะ ดำหน้ามอนได้แค่เงี้เคยมอญนี่ตลอดย่ากูดำเลยตามมึงดูหลักมึงนี่มมอญนะจิบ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 ไปได้ไหมอ้าวมือนี้ก็น่าจะปิดแล้วนะูน่นนี่ม,นมือนี่โบเมนมือนี้มืออื่นซีอิมบะซีิมวะมืออื่นน่านจะเรีบยบร้อยนู่นนี่เขาสูให้ใหญ่โต คนงานออกับโมีพ่อคนแล้วมันนี้ละไอ้แพงมืออ่นมึงจะผาดได้แหไงกูห้มึงเมื่ออยู่ได้ฉะนาาาาั้นเพราะว่าเราฟาขึนคำมาได้แล้วมึงกระบ,บอกแล้วว่าเราให้เมื่อแต่น u, อยู่าข่อยยังซอยเล่ายางให้มันแลว้วมึงกระบ,บอกไปยังไงเออมึงรอเนั่นนะคอยจะซอยเล่าให้มันแลว้ว นี th, ่เราท่ามือตึ้นระเธอเราเบือชี้เธอระบ้านเนี่ยจากแรกแรกกับเรานอนแทนเลยเราก็มีได้เบอ่อเอาเอาเอาดำดำเบิองดำเบิองเอ้ยสบูนสบูนเส็ดสูงนึงเด้สุดละ ตำน่้และบานเฮากระเียงโกมเสียงเขียนทองหสีวลาเคลนงเงหน้าซอยทุกคนเลย่อขึ้ย่อขึ้นเี้ยเเนี่ยนมันียวอ้เออ เลี้ยวเลี้ยวเลียวเไว้หยาอไว้ทำจะเพื่อเพ่อะนะหยอไว้มึงก็บเบิ้งไม่ตีจะขาดไปนดนเกาหลยระวังเดือกมันดีไป สราหลักตวชังตาากเกากับเบาย้าเมื่อทุกคนดูขนาดไหามุ่งหกมุงเดี๋ยวน ไปแคบครับทุกเอ็นประห้อยประทันขาดนะอย่าหลุดมือไรครับนะจะให้มันหลุดมือด้วยไปไปไปเสือหลอกเหยื่อเสือมือนเนาะ เอาแจ๊ตัวนี้กำเออมันขึ้นอย่าให้มันรูดมือได้ขึ้นขั้นเลยเด้อนะฮะปีลเลยใช่ไหมเม็มเนี่ยสมบูรณ์อย่ายมันตกน้ำได้หมดละ สมบูรณ์สมบูรณ์ยังอีกสองให้ทุกคนเ้ยกับเปาคุณคำล่ำเงินคุณยิ้มด้วยแนมน้ำเออโอ้ยไปตีนตัวไทยเท่าไร่อบางเลยเือตายกองเนาะไปลาไปก่อนปิดคลิปไปนะรักอ่ะ คลิปนี้ก็ไล่เมียกันเลยพอไดียิมยิมพอู้ีี่เลปเนี่ทำไม่ได้แล้วเ้ยเรียบร้อยนะแลบเฮียโอ้ยไดาไปก่อน มือนพอกกันไม้ได้ทุกคนเลยฝ้าคืมแต่ฝนบปตกน้ำมันีใส่ฝนเทียมดำคือเกา่าเอ้ยยังให้พอนะมังสีให้นาะใหญ่ยังเลยให้อยู่ทั้งคื่นน้ำเนาะแอบปีคีไปนะแต่วัยเออปีคีดนะู สบายดีส okay. ิสบายดีเออคิหนาพกักใหม่บบายบายสบายดีสิขอขอใจขอเงินนำขอเงินน้ำแน่สิขอเงินยังไงผัววิบด เอาทุกคนนะคิดีขอลาไปเพียงซ้ำนี้เนาะคิดนาขอกันใหม่สามบาดี